กลุ่มแม่บ้านสายใยรักแห่งครอบครัวบ้านนาดีสร้างบง จัดตั้งขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยใช้ชื่อว่ากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนาดีสร้างบง มีสมาชิกเริ่มต้นในการก่อตั้งเพียง ยี่สิบ คน โดยรวมตัวกันเพื่อแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร และจัดทำน้ำยาล้างจาน แชมพู ไว้จำหน่ายและใช้ในครัวเรือน มีการเรียนรู้ด้านการปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงปลา และต่อมาในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้เพิ่มกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมคือ กลุ่มสายรักแห่งครอบครัว จวบจนปัจจุบัน กลุ่มแม่บ้านสายรักแห่งครอบครัวบ้านนาดีสร้างบง มีกิจกรรมที่หลากหลายกิจกรรม มีการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน อาทิเช่นการผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรชงดื่ม ขนมทองพับ ไม้กวาดดอกหญ้า ข้าวฮาง ผักปลอดสารพิษ น้ำยาล้างจาน และผ้าทอมือ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรชงดื่ม เป็นผลิตภัณฑ์ที่กลุ่มแม่บ้านสายรักแห่งครอบครัวบ้านนาดีสร้างบง ผลิตขึ้นเพื่อเป็นการแปรรูปสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการรักษาโรค และบำรุงสุขภาพ เช่น ฟ้าทะลายโจร กำลังเสือโคร่ง ตะไคร้หอม สามารถนำผงสมุนไพรเหล่านั้นมาชงกับน้ำร้อน ดื่มเป็นสมุนไพรเพื่อบำรุงสุขภาพได้ ผลิตภัณฑ์ขนมทองพับ กลุ่มแม่บ้านสายรักแห่งครอบครัวบ้านนาดีสร้างบง ผลิตขนมทองพับเพื่อจำหน่าย และเพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ด้วยรสชาติของขนมที่หอมหวาน กรอบ อร่อย ด้วยการคั้นมะพร้าวสด โดยใช้น้ำดอกมะลิเพื่อให้ได้กะทิสด จากนั้นนำมาตั้งไฟและใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไป ส่งจำหน่ายไปยังพื้นที่ต่างๆในจังหวัดอุดรธานี และคนในชุมชน สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเป็นอย่างมาก เนื่องจากขนมทองพับของทางกลุ่มนั้นมี อย. สด สะอาด และถูกหลักอนามัย ผลิตภัณฑ์ไม้กวาดดอกหญ้า กลุ่มแม่บ้านสายใยรักแห่งครอบครัวบ้านนาดีสร้างบง ได้นำเอาภูมิปัญญาชาวบ้าน และวัสดุธรรมชาติอย่างดอกหญ้า หรือที่เรียกว่าดอกแขม มาตากให้แห้ง และกรีดตัดจนดอกหญ้าเท่ากัน มัดรวมและเย็บดอกหญ้าเข้ากับเต้าไม้กวาด จนสำเร็จเป็นไม้กวาดดอกหญ้าที่มีความคงทน และสวยงาม เพื่อจำหน่ายสู่ท้องตลาด สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนบ้านนาดีสร้างบงเป็นอย่างมาก ผลิตภัณฑ์ข้าวฮาง กลุ่มแม่บ้านสายรักแห่งครอบครัวบ้านนาดีสร้างบง ได้นำเอาภูมิปัญญาของชาวอีสานที่มีมาแต่ดั้งเดิม ในการแปรรูปข้าวสาร ที่เรียกว่าข้าวฮาง ซึ่งเป็นการนำเอาข้าวเปลือกมาแช่น้ำ เพื่อกระตุ้นให้เกิดสารอาหารต่างๆในเมล็ดข้าว จากนั้นนำไปตากแดด แล้วจึงนำมานึ่งเพื่อจัดเก็บสารอาหารนั้นให้คงอยู่ โดยข้าวจะผลิตสารชนิดหนึ่งขึ้นมา นั่นคือสารกาบา ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของระบบประสาทและความจำ และเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์อย่างมากต่อร่างกายมนุษย์ ผลิตภัณฑ์ผักปลอดสารพิษ กลุ่มแม่บ้านสายรักแห่งครอบครัวบ้านนาดีสร้างบง ได้จัดทำแปลงปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ เช่น ผักบุ้งจีน ผักกาดหอม ต้นหอม เริ่มจากการปรับหน้าดินและแช่เมล็ดพันธุ์ผักในน้ำ ก่อนปลูก ใส่ปุ๋ยคอกและพรวนดินและหมั่นรดน้ำ เพื่อเป็นการกำจัดศัตรูพืชและป้องกันแมลง ใส่ปุ๋ยคอกเพื่อเป็นการบำรุงรักษาหลีกเลี่ยงการใช้ปุ๋ยเคมี ซึ่งทุกขั้นตอนนั้นคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลัก และเมื่อผักโตเต็มที่ก็นำไปห่อบรรจุภัณฑ์และนำออกจำหน่ายเป็นผักปลอดสารพิษที่สดสะอาดและถูกหลักอนามัย ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจาน การผลิตน้ำยาล้างจานของกลุ่มแม่บ้านสายใยรักแห่งครอบครัวบ้านนาดีสร้างบง เป็นการนำเอาสารสกัดหัวแชมพู เอ็น เจ็ดสิบ และสารขจัดคราบไขมัน เอฟ ยี่สิบสี่ มาผสมกับน้ำสะอาด กรดมะนาว และสีผสมอาหาร ใช้ไม้พายกวนจนเกิดความหนืดและข้น ทิ้งไว้สักพัก จนตกตะกอน เป็นน้ำยาล้างจานที่ใสสะอาด นำมาใช้ในครัวเรือนและนำจำหน่ายให้กับคนในชุมชน กลุ่มแม่บ้านสายใยรักแห่งครอบครัวบ้านนาดีสร้างบง มีความสามารถในการทอผ้า โดยคิดลายและให้หมู่บ้านที่รับผลิตด้ายไหม ย้อมสีให้ตรงตามความต้องการ และนำกลับมาทอเป็นผืน ซึ่งถือว่าเป็นงานที่ละเอียดอ่อน แสดงให้เห็นถึงความประณีต และเอกลักษณ์ รวมถึงเทคนิคของการทอผ้า แบบสี่ตะกอ นำจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน จะเห็นได้ว่า กลุ่มแม่บ้านสายใยรักแห่งครอบครัวบ้านนาดีสร้างบง ได้รวมกลุ่มกันขึ้นเพื่อทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่า และสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างแท้จริง